ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นฮานอย VIP นะครับเด่นฮานอย VIP ยังเดินอยู่ครับเมื่อวานเจาะไม่เข้านะต้องขอประทานโทษครับตอนนี้ฮานอย VIP คิดอะไรไม่ออกครับไหลได้3 4 3 0 3 0ครับไหลจริงๆครับ30ไหลไม่รู้จะไหลยังไงก็ได้ไหลมากมาย30เนี่ย30โอ้โหยาวมากครับยาวจริงๆเนี่ย ถ้าเล่นทั้งลูกวิ่ง30บนเนี่ยโอ้โหไม่เคยหลุดเลย30นะครับ 30ไม่เคยหลุดเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รอบอะครับ ไม่รู้วันนี้ไม่รู้วันนี้เราทักนะมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ฮานอยพิเศษวันนี้ที่จริงอ่ะมันชนศูนย์ด้วยของผมชนทั้งศูนย์นะชนทั้งศูนย์ชนทั้ง9เลย3ก็ชนไม่รู้จะเอาอะไรวันนี้ เด่น <laughs> มันชนกันหลายเยอะใหญ่ครับวันนี้เด่น39ครับ ชอบทั้ง3ทั้ง9นะครับ เจาะครับ09ครับ39ครับ59ครับ แล้วก็30ครับมาแล้วมาอีกได้นะครับอย่าทิ้งนะครับ35ครับแล้วก็50ครับติดไว้ครับ หลักร้อยผมคิดว่า0ยังอยู่หลักร้อยครับคิดว่า0ยังน่าจะอยู่บน และผมมีข้อสังเกตให้อีกอย่างนะครับถ้าเลขมันไหลรวมวนอย่างเงี้ยวนอยู่นี่เนี่ยโอกาสที่จะเบิ้ลตองก็เป็นไปได้นะครับโอกาสที่จะเบิ้ลตองก็เป็นไปได้พอสังเกตที่ท้ายศูนย์บน2ครั้ง ท้ายเอาไม่ว่าท้ายศูนย์บนเนี่ยบางครั้งมันตามตอกมันทำบางครั้งมันตามเบิ้ลเลยนะครับ และเมื่อวานมันหาเมื่อวันก่อนมันหาม060มันก็ยังตามศูนย์อีก ก็ลองพิจารณาดูครับอาจจะ039แตกก็ได้เนาะอาจจะ039แตกก็ได้ อีกสูตรหนึ่งผมได้50ไงมันผมก็เลยติดไว้50ไว้1ตัว โอเคนะครับฮานอย VIP ออกผล18นาฬิกาใช่ไหมไม่ใช่ครับ19นาฬิกา <laughs> ออกผล1ทุ่มครึ่งนะครับออกผล1ทุ่มครึ่งก็ขอให้รวยทุกท่านนะครับแต่ผมดูแลคนเล่นฮานอย VIP น้อย หลัก ก็แทบอัตราส่วนแทบจะ1ต่อ5เลยสำหรับคนที่ดูฮานอย VIP กับฮานอยปกติและฮานอยพิเศษนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมก็ยังวางต่อไปนะครับผมก็ยังวางต่อไปโอเคนะครับขอให้รวยฮานอย VIP ครับจากช่องอาร์นี่กันอีกครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ